ข้ามอบทุกสิ่งแด่ พระเยซูข้า มอบถวายทั้งหมดสิ้น
ก็ผู้ชายคนนี้ก็ คนเดิมเนี่ยแหละค่ะที่ถามป้าว่าทำไมเขาไม่ให้เพื่อนหญิงที่เขามาด้วยเนี่ยกลับกับเขาในเย็นวันนั้น ป้าก็ขอบคุณพระเจ้าคือป้าได้อ่าน เยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดเนาะข้อเก้า จิตใจก็เป็นตัวล่อลวงเหนือกว่าสิ่งใดทั้งหมดมันเสื่อมทรามอย่างร้ายทีเดียว ผู้ใดจะรู้จักใจนั้นเล่าเราบอกเขาบอกว่า สำหรับคริสเตียนนะถึงเรามีพระเจ้าเราก็ต้องระวัง ในการที่หญิงชายซึ่งไม่ใช่สามีภรรยาลูกหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องกันนะ จะอยู่ด้วยกันตามลำพังอ่ะมันอันตรายใช่ไหมพระเจ้าป้องกันไว้ก่อนเพราะพระองค์ทราบถึงจิตใจของคนถึงแม้เราจะจิตใจก็พร้อมเข้มแข็งก็จริงแต่เนื้อหนังเราอ่อนอยู่ ป้าก็อธิบายเขาฟังอย่างนี้นะแล้วที่เขาไม่ให้กลับด้วยกันอ่ะเพราะผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันลำพังน่ะในเวลากลางคืนถึงแม้จะเดินทางก็เถอะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ล่อแหลมมากพระเจ้าบอกว่าอย่านำตัวเองเข้าไปสู่การทดลองเพราะว่าพระองค์ทรงป้องกันไว้ก่อน ก่อนที่จะแก้ไขเพราะการแก้ไขบางครั้ง ผู้หญิงชายถ้าไปด้วยกันน่ะถ้าหากว่า เออเข้าได้เสียกันแล้วมันแก้ไขได้ไหมเกิดต้องท้องมีลูก มันแก้ไขไม่ได้พระเจ้าถึงต้องป้องกันไว้ก่อนที่ไม่ให้ไปด้วยนี่เพราะอะไร มันจะเกิดการเสียหายแบบนี้เสื่อมเสียถึงการเป็นลูกของพระเจ้าถึงแม้จะเป็นคริสเตียนจะต้องระวังเรื่องนี้ ป้าก็บอกเขาอย่างเงี้ย เขาก็บอกขอบคุณครับพี่ ผมเข้าใจแล้วป้าก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ได้อธิบาย
ข้ามอบท
เออการที่ผู้หญิงกับผูุ้ชายไม่ควรจะอยู่ลำพังสองต่อสองนะ
กทุกสิ่ง มอบถวายหมดกับพระเยซูข้า ถวายหมดสิ้น